สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยว Tokyo เมืองหลวงของญี่ปุ่นนะครับที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ ที่ผสมผสานทั้งความทันสมัยและวัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับเราจะพาเดินชมแลนด์มาร์คชื่อดังนะครับรวมถึงบรรยากาศแหล่งช้อปปิ้งและอาหารอร่อยๆที่ไม่ควรพลาดใครที่กำลังวางแผนมา Tokyo นะครับหรือแค่อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆจากหน้าจอต้องไม่พลาดคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเซนโซจินะครับหรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของวัด Asakusa นะครับจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือประตูทางเข้าหลักนะครับเป็นประตูคามินาริมงนะครับที่แปลว่าประตูสายฟ้านะครับ ความสูงประมาณ3เมตรนะครับ ถัด จาก ประตูเดินเข้ามานะครับจะเป็น ถนนนะครับนากามิเสะนะครับ แล้วเมื่อสุดถนนนากามิเสะนะครับเราจะพบประตูโฮโซมงนะครับซึ่งเป็นประตูใหญ่นะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นประตูหลักก่อนเข้าสู่เขตศักดิ์สิทธิ์ของวัดนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำนะครับเหมือนเป็นบ่อน้ำเอาไว้ตักล้างปากล้างมือนะครับก่อนที่เราจะเดินเข้าไป อธิษฐานหรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ในอาคารด้านใน นะครับ อันนี้จะเป็น เครื่องรางนะครับก็นะครับช่วยในเรื่องต่างๆการเรียนความรักการงานนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์5ชั้นนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าลานบริเวณด้านหน้าจะมีกระถางธูปใหญ่นะครับที่ผู้คนเนี่ยจะจุดธูปนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะโบกควันเข้าหาตัวนะครับเชื่อว่าจะช่วยขจัดโรคภัยไข้เจ็บและนำโชคดีมาให้นะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราวาร์ปมาที่สถานี Harajuku บริเวณนี้นะครับก็จะเป็น ทางเข้านะครับเป็นลานหน้าทางเข้าศาลเจ้าเมจินะครับ สำหรับ ฝั่งตรงข้ามทางเข้าศาลเจ้าเมจินะครับ ก็จะมีตัว คาเฟ่นะครับ ชื่อว่า โมริโนคาเฟ่อะไรเนี่ย โมริโน เทเรส เมื่อเดินเข้ามาด้านในนะครับจะเห็นว่านอกจากกาแฟนะครับก็ยังขายเบเกอรี่นะครับแล้วก็ขนมเค้กนะครับแล้วก็มีที่นั่งกระจายอยู่เต็มร้านเลยนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับติดริมกระจกนะครับก็สามารถ ชื่นชมกับบรรยากาศรอบนอกได้ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าทางเข้าศาลเจ้าเมจินะครับ อยู่ตรงสถานี Harajuku Station นะครับ อันนี้เป็นสถานี Harajuku Station นะครับ พอออกจากสถานีเสร็จแล้วนะครับ เราเดินตรงมาเราก็จะเจอประตู ทางเข้าศาลเจ้านะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าประตูโทริอิขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นทางเข้าสู่ศาลเจ้าเมจินะครับ ก็เป็นศาลเจ้าที่มีความสำคัญที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแก่จักรพรรดิเมจิ คือบรรยากาศตรงทางเดินด้านในนะครับ ลักษณะเป็นป่า ทึบ กลางเมือง Tokyo ก็ร่มรื่นนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อน แถมไม่มีฝนด้วยนะครับ ระหว่างทางนะครับ เราจะเห็นถังสาเกนะครับ ที่ถูกถวายโดยโรงกลั่นทั่วญี่ปุ่นนะครับ เพื่อเป็นการเคารพเทพเจ้า ถังสาเกนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นลวดลายต่างๆนะครับ อาทิเช่น ดอกไม้ใบหญ้านะครับ ลายภูเขาไฟ อาจจะมี2ถังนี้นะครับ เป็นสีแดงอยู่2ถัง สวยงาม เป็นอีกหนึ่ง tourist trap นะครับ ของศาลเจ้าเมจิ อันนี้จะเป็นถังหมักไวน์นะครับ สมัยไหนไม่รู้ ศาลเจ้าเมจิก็เดา ว่าในยุคเมจิ อันนี้เป็นถ้าด้านหลังจะเป็นถังหมักไวน์นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสลับกล้องให้ดู ฝั่งตรงข้ามกับถังสาเกนะครับ จะเป็นถังไวน์จากฝรั่งเศสนะครับ ก็ แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับตะวันตกนะครับ ในยุคเมจิ จากข้อมูลนะครับ ตัวอาคารหลักของศาลเจ้าเมจิเนี่ยจะสร้างจากไม้ซีดาร์ญี่ปุ่นนะครับ ด้วยสถาปัตยกรรมชินโตแบบดั้งเดิมนะครับ เรียบง่ายแต่สง่างามนะครับ และศาลเจ้าเมจิแห่งนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ยอดนิยมนะครับสำหรับพิธีแต่งงานแบบชินโตนะครับ ก็วันนี้เราโชคดีนะครับ ก็ได้เห็นขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวในชุดกิโมโนดั้งเดิมนะครับ เดินผ่านนะครับ ก็ นักท่องเที่ยวหลายคนนะครับ ก็ เข้าไป ถ่ายรูปนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวเรารอเดิน ข้ามถนนนะครับไปฝั่ง ช้อปปิ้ง street นะครับของตัว Shinjuku โอเคไฟเขียวแล้วไปเลย ก็เป็น ทางข้ามแบบชิลๆเนาะ อันนี้เป็นดอก Sakura นะครับที่โอเคใบเขียวแล้วเป็น Sakura ดูไบนะครับเอาไว้ดูใบ อันนี้คือตัว ใบเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ร่วงโรย โอเคเดี๋ยวเราเดินไป ที่ Harajuku วันนี้อากาศดีนะครับถึงแม้จะฟ้าครึ้มแต่ก็ มีแดด บ้างนะครับให้พอพื้นแห้ง หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกไปนะครับ อันนี้ร้านคอสมี่ Tokyo นะครับน่าจะเป็นร้านขายเครื่องสำอางเนาะ อันนี้ต้นแปะก๊วยนะครับข้างบน ในฤดูใบไม้ผลินะครับก็มีการแตกใบอ่อนนะครับถ้าเป็นเรามาในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับแปะก๊วยเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองข้างๆจะเป็นอีเกียนะครับแล้วก็มี ยูนิโคลนะครับสาขา Harajuku ราคาน่าจะไม่ต่างจากไทยมากนะครับอาจจะ ถูกกว่ากันนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวเราเดิน ลงไปด้านล่างนะครับ ด้านข้างก็ มีร้านรองเท้านะครับเป็นSkechers แล้วก็ อะไรเอ่ย ป้าย Hello Kitty เนาะ อันนี้เป็นร้านขาย ชื่อกาโม Soccer Shop นะครับน่าจะขายอุปกรณ์กีฬาโดยเฉพาะ ฟุตบอล อันนี้เป็นหน้าสถานี JR Harajuku นะครับตอนที่เรามาเราออกจากสถานีนี้แล้วเราเลี้ยวขวานะครับขึ้นไป ศาลเจ้าเมจิจิงกุก่อนนะครับแล้วก็ ตรงข้ามก็จะเป็นทางเข้านะครับโอ้จังหวะที่เรามาทัวร์ลงพอดีเลย คนเยอะ คนเยอะมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ผู้คน ที่ Harajuku โอ้ ก็ ไม่ต่างจากเมื่อวานเลยเมื่อวานคือ ไป วัดเซนโซจิมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตรอกเนาะ เป็น ทาเกชิตะสตรีทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกัน ก็เป็นร้านรวงต่างๆนะครับ น่าจะเป็นร้านครับสินค้าวัยรุ่น พอเราเดินมาจากด้านหน้านะครับจะมีร้านหนึ่งน่าสนใจมากนะครับ ชื่อว่า ทอยโล มาร์นะครับก็ขายตุ๊กตาเนาะ น่าเข้ามากเลยนะครับแต่ถ้าเข้าไปดูเฉยๆคงไม่มีอยู่จริง โอเค ไปต่อเลย ตัวนี้เป็นเพชรพาราไดซ์นะครับก็จะรวบรวม เสื้อผ้าน้องหมาน้องแมว อันนี้เป็น แคปซูลทอยช็อปนะครับก็ เป็นตู้กาชาปอง นะครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้า เจอดราก้อนบอล นี่เป็นซานต้าโมนิก้าเครปนะครับ เห็นชื่อแล้วนึกว่าอยู่อเมริกา เป็น fruit candy ในนี้ก็จะมีคาเฟ่หมู นะครับโต๊ะว่างด้วย คาเฟ่หมูชื่ออะไรเนี่ย My Pig Cafe Micro Pig My Pig น่าจะเป็น Micro Pig Cafe อุ้ยน่ารักมาก คนก็นั่งแล้วเอาหมูมาเลี้ยง เป็นน้องหมูนะครับ Micro Pig นะครับเอาไว้ นั่งคนละมุม อ๋อ Micro Pig Cafe น่ารักมาก อันนี้ดูน่ารักเลยเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับแต่บ้านเราเลี้ยงเป็นปศุสัตว์ อันนี้เป็น Asics Store นะครับ
A few moments later.
พอเดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเจอกับห้างโตคิวพลาซ่าโอโมเตะซันโด
สวยงาม A few moments later.
อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่ห้าแยก Shibuya นะครับ ก็จะอันนี้เป็นตัวสุนัขนะครับฮาจิโกะนะครับ ก็ยังเป็นที่นิยมเหมือนเดิมเนาะคนเยอะมากห้าแยกนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไป กิน นาเบโซ นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ บริเวณห้าแยก Shibuya นะครับ วันนี้ก็คึกคักมากนะครับ ไม่มีฝนอากาศดี
A few moments later.
หลังจากเดินผ่าฝูงชนมานะครับ เราก็มาถึงที่ Humax Pavilion นะครับ เดี๋ยวชั้น 8 จะเป็นร้าน นาเบโซนะครับ สาขา Shibuya นะครับ โอเค ซึ่งเราจองไว้ตอนทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเลยนะครับว่า บรรยากาศหน้าร้านเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับ ชาบูชาบูสุกี้ยากินะครับ all you can eat นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป หน้าลิฟต์นะครับ ขึ้นไปที่ชั้น 8 หาไม่ยากนะครับ ป้ายเด่นชัดมากเลย โอเค เซตที่เราสั่งนะครับ จะเป็นดาเบโซนะครับ ก็หน้าตาคล้ายโมโม่เนาะนะครับ แต่คิดว่ารสชาติอาจจะ อร่อยใกล้ๆกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน
A few moments later.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ย่าน Shinjuku นะครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในย่านที่คึกคักที่สุดของกรุง Tokyo และเป็นศูนย์กลางด้านธุรกิจการช้อปปิ้งและความบันเทิงนะครับ ย่านนี้ก็มีจุดเด่นคือสถานีรถไฟ Shinjuku นะครับซึ่งเป็นสถานีที่มีผู้โดยสารมากที่สุดในโลกนะครับ โดยมีผู้คนสัญจรผ่านมากกว่า 10 ล้านคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คอเซียนะครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของย่าน Shinjuku
A few moments later.
ตอนนี้เรามากินยากินิกุนะครับที่ร้าน ร็อกเกอร์เซนนะครับที่ Shinjuku นะครับถ้าใครเดินทางมา ให้
こちらがビーフとサーロイン、謝罪です。
ซูมหน้า บ๊ายบาย
คือเนื้ออร่อยมากครับ แสงออกปากเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้เป็นเมนูวากิวนะครับ คือราคาดีงามมากสำหรับวากิว A5 คือยังไม่ทันถ่ายนะครับ ถ่ายไม่ทันเลยกินก่อนเลย
A few moments later.
ขอปิดท้ายด้วยย่านช้อปปิ้งชื่อดังจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากย่านกินซ่า